มุงหลังคาเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็นี่ฮะ เตรียมใส่ครอบ ครอบด้านข้างนะครับ ครอบตรงนี่ ตรงเส้นเชิงชายนี่ เดี๋ยวจะใส่ครอบกันนะครับ ตอนนี้ก็เตรียม จะเป็นอย่างนี้ครับ มุงเสร็จแล้ว ข้างหน้าก็ยังไม่ยิงแผ่นไม้นะ เดี๋ยวยิงไม้ใส่ เดี๋ยวยิงครอบก่อน ตอนนี้ครับ แผ่นที่สองแล้ว ถอดน็อตออกก่อน ข้างหลังยิงไปแล้วแผ่นหนึ่ง วันนี้แดดออก
เมื่อแม่ให้กูดู
ถือรถนะ
ก็ไว้ในมือหั่นน่ะ
กูเต็มกระเป๋ากางเกงกูเลย ไป เอามาสบายขึ้นมานี่
นะครับ คนนี้นี่ผู้กล้าของเรากำลังทำการแสดง ดูเขาทำครับ เหมือนช่างเลย
พอปะ
พอบ่
ทับกันพอดี
บ่ แม่กูจับโทรศัพท์พอแล้วบ่นี่
อ๋อ จับอยู่หั่นน่ะ อยู่เทิงหั่นน่ะ เป็นมือกล้องอยู่หั่นน่ะ ช่วยกันทำมาหากิน อกเอ้ย อกลูกจ้าง ประมาณ 3 เซน ได้อยู่บ่ เออ พอดีบ่ 3-4 เซนก็พอได้ ถือดีๆ เนี่ยนะ กล้องหั่นน่ะ
เอามากูถือเลย ถือดีปานใดนี่
โอ้ ถือคือมือกล้องได้ไหมเฮ้ย
1 นาที 47 48 49
ติ๊ง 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 เจ้าครับ มีสิ่ง
โอ้ ยังบ่เก่งซุมนี้
กูสู้มึงบ่
ขี่จักรยานปัดท้ายแขนหักไหม ยังเก่งไหม
คือมึงงั้น
เออ
มึงก็เก่งเหมือนกันว่าเนี่ย
ดูกลางทุ่งนาครับ ถ่ายกลางทุ่งนา ถืกหัวน็อตบ่จักอีก
แม่นขนาดนี้ ฝีมือขนาดนี้ พอแล้ว สต็อปแล้ว
สต็อปตัวใด
ปิดโลด สีแดงๆ
ตัวใดเนาะบัดนี้ อ๋อ กูเฮ็ดบ่เป็นดอก
โอเคครับ เรียบร้อยฮะ วันนี้นะครับ เหลือตัดมุมน้อยเดียวตรงนู้นนะครับ เหลือพับนะครับ สำหรับการยิงขอบนะ เราจะพับแบบข้างหน้านี่ครับ นี่ครับ พับแบบนี้ เหลือน้อยเดียวนะฮะ ตรงนั้นนะครับ ถือว่าสำเร็จนะ คิด